มาขึ้น
อันนี้เป็นเยื่อ เยื่อไม้ไผ่นะคะ เยื่อขาวๆ ก็จะเป็นมีเฉพาะไม้ไผ่ ที่เอาไปเฮ็ด
ไป
ที่ไปเฮ็ดข้าวหลามน่ะเนาะ ไปตามล่าหาบั้งข้าวหลามกันค่ะ ไปกันเลย ล่าตามหาบั้งข้าวหลามไปเฮ็ดข้าวหลามกินกันนะคะ เอาคือสงเศร้าแท้บัดนี้ <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศมาเดินป่าวันหยุดค่ะ รายการ อากาศหนาวๆ เย็นสบายบ่มีแดด สวัสดีค่ะมื้อนี้ พาเข้าป่านะคะมาหา เอ่อไม้ไผ่ไปเฮ็ด บั้งข้าวหลามเนาะ เราไปติดตามชมกันค่ะนี่บรรยากาศโดยรอบก็เป็นป่าเนาะ ป่าไผ่ อากาศเริ่มลด อุณหภูมิเย็นลงละ วันนี้อากาศดีมากเลย ไม่มีแดดเลยไหมคะ โอ้ คือข้าวหลามกินว่าเป็นตะต้อเพิ่นดีๆเลยเนาะ คือว่าสิมาหาวัสดุ
เศร้าหาบหาบแล้ว
โอ้ยบ่ค่อยได้ออกกำลังกายเนาะ
นั่นน่ะ
อึ๊บ เข้าสู่เขต ป่าไผ่เบบี้ เสียงเศร้านี่บ่แม่นเอฟเฟกต์เลยค่ะเป็น เสียงเอาไว้นี่ล่ะเมื่อย ไปสูงขึ้นสูงขึ้นละ แล้วค่ะ ว่า จะมีเยื่อ เยื่ออ่อนๆอยู่ข้างใน ก็ตัดเป็นป่องค่ะ ชึบ ไม้ปอไม่ไผ่ไม่ปอวะติ
แม่น เออ
นี่เนาะ จะเป็นไม้ไผ่ลักษณะแบบนี้ นี่ก็แก่แล้ว นี่ก็แก่แล้วค่ะตัวนี้สิพอดี จะเป็นสีมนมนนวลนวล ชื่อ
หาแล้วเหรอเว้ย ย่างขึ้นไปหันละ
ฮึบ สองลำค่ะ ป้องสวยๆ นี่ค่ะก็ได้สามลำแล้ว สามลำข้างในโกนไม้ไผ่นี่ ใจกลางตรงกลางนี่จะมีเยื่อ จะมีเยื่อใยบางๆ เวลาเขาเอาข้าวเหนียวข้าวหลามอัดใส่ในบังแล้วก็เอาไปเผาไฟ ให้มีกลิ่นหอม เยื่อข้าวหลามก็จะมาหุ้ม ก็จะร่อนออกมาหุ้มข้าวเหนียวเขาเนาะ เดี๋ยวพากัน ไปหาข้างบนอีกเนาะค่ะ นี่ก็ย่างมาเรื่อยๆจากด้านล่างขึ้นมาถึงภูเนาะ ไกลเติบแล้วค่ะ ถือว่าเป็นการ ออกกำลังกายเปลี่ยนบรรยากาศ ก็ไม่ได้เอาหลายนะคะ ก็เอาพอได้ ไปเฮ็ดข้าวหลามกิน ไป ต่อกันเลยค่ะ ย่างจนขาลากค่ะ จากข้างล่าง ข้างล่างก็ไล่ขึ้นมาสูงๆขึ้นสูงขึ้นเนาะค่ะ เป็นภูเขาเนาะ อันนี้เป็นเยื่อไม้ไผ่นะคะ เยื่อขาวๆ ก็จะเป็นมีเฉพาะไม้ไผ่
เนี่ยมันบางๆที่
ที่เอาไปเฮ็ด
ที่ทั้งไปมันที่พอดี
ที่ไปเฮ็ดข้าวหลามน่ะเนาะ จะมีเยื่อแบบนี้
ที่สุกไงเวลาเขาไปเฮ็ดอ่ะ
เยื่อก็จะติดอยู่ตรงนี้ เวลาเขายัดเข้าไป ยัดเข้ามาในบั้ง ปึ๊บ ก็จะมีเยื่อ หุ้มเข้าเข้าไว้ ก็จะลอกออกได้ป๊าบ ลอกออกแบบนี้เลย นะคะ เยื่อนี้เขาก็กินได้เนาะ
คอฮะ
ดมเบิ่ง
แม่ขึ้นดีเนาะ
กลิ่นหอมอ่อนๆเนาะ เป็นเยื่อไม้ไผ่ ไม้ไผ่ฝ่ายที่เพิ่นเอิ้น
ปอปอ
ว่าไม้ไผ่ปอ ไม้ไผ่ปอมันก็จะมีเยื่อเฉพาะนะคะ ที่เพิ่นเอาไปข้าวหลามเนาะ
นายน้ำลงที่จะเดินน้องแกน
อึ๊บ
หักขึ้นมาน้องเออ หักขึ้น อืม มันนี่นั่นดองอยู่มันเจนี่อยู่ทั้งกกมันเจนี่
เอาข้าวเหนียวมูนไป ไปให้ใส่บั้งข้าวหลาม แล้วจั่งเอาไป อั่น ไปจี้นะคะ เอา เอาวันนี้เป็นมาเบิ่งวิธีกรอกข้าวหลามนะคะ เฮ็ดครั้งแรก ไปเอาเอง ไปเอาบั้งข้าวหลามอยู่เทิงภูเอง ป่าไผ่เองครั้งแรกนะคะ บัดนี้ก็สิมาหัดเฮ็ด เอ่อ ผู้ชมท่านใดมีสูตรเด็ดสูตรดีก็มาแนะนำเลยเด้อค่ะ นี่ก็เป็นข้าวหลามแบบ แบบว่าใช้วิธีมูนข้าวสุกแล้ว มูนข้าวเหนียวสุกแล้ว ใส่น้ำตาลใส่กะทิเสร็จแล้วเอามากรอกใส่บั้งข้าวหลามเนาะ เสร็จแล้วก็จะเอาไป ไปเผาให้ ให้หอมๆนะคะ ให้เป็นบั้งข้าวหลามนั่นแหละ เรามาลุ้นกันนะคะ ว่าจะออกมาจะเป็นบั้งข้าวหลามหรือเป็นอิหยังเนาะ เดี๋ยวท่านใดมีสูตรเด็ดสูตรดีจั่งใดก็เข้ามาแนะนำติชมได้เด้อค่ะ นี่เฮ็ดครั้งแรกก็ต้องเฮ็ดเทิงหัวขวนกันอยู่นี่ล่ะ สิออกมาเป็นจั่งใด เดี๋ยวรอติดตามค่ะ กรอกเสร็จเรียบร้อย ก็จะเอาใบเตย ใบเตยมายัดจะได้หอมๆนะคะ เดี๋ยวรอติดตามรับชมค่ะ ครั้งแรก สิออกมาเป็นจั่งใด โอ้ ได้ยินเสียงฟดแล้วค่ะ นี่เป็นย่างข้าวหลามประยุกต์เนาะ ใส่เตา เตาย่างเตาบาร์บีคิวนะคะ เดี๋ยวก็รอเบิ่งนะคะว่าสิออกมาสิได้กินบ่เนาะ ครั้งแรกเด้อค่ะนี่ครั้งแรกครั้งแรก ตัวไม้ไผ่นี่เหลือหลายอยู่ค่ะนี่ตัวบั้งนี่ เดี๋ยวสิเฮ็ด อ่า แบบ แบบข้าวอั่น ข้าวสารยัง ยังบ่สุกไหมคะ เอาไปม่าเอาเนาะ สูตรนี้ลองเฮ็ดข้าว ข้าวเหนียวมูนเบิ่ง แต่ว่าก็จะกรอกยากยากแหน่ เพราะว่าบั้งข้าวหลามก็ ปากบั้งก็ค่อนข้างน้อยเนาะ ค่ะ ค่อนข้างน้อยก็สิกรอกยากแหน่ ชึบ อันนี้บั้งข้าวหลามสูตร สูตรเรียนรู้นะคะ <laughs> สูตรเรียนรู้ สูตรฝึกเฮ็ดครั้งแรกเนาะ แต่ใส่หลายเกินไปมัน ควรแรงดัน ข้างในแบบว่าบั้งน้อยเนาะค่ะ ใบเตยก็ได้ถูกดันออกมา หอมแล้ว หอมแล้ว สูตรไม่เผาข้าวหลามแบบนอนนะคะ
บ่เวอร์แล้ว เขาเขาบ่พุ่งปากคือบ่ค่อยได้ละ
นี่ นี่ค่ะ เผาแล้ว เผาอีหลีเลยนี่ค่ะ เผาจน
เพื่อเอามันใหม่
เผาจนไหม้เลยล่ะไป มาเบิ่งกันค่ะ มาลุ้นกันว่าสิออกเป็นจั่งใดเด้อบาดนี้ ครั้งแรกเหมือนกัน เป็นอัน เพิ่นเอิ้นอิหยังก็บั้ง
เบาเล่าเบาเล่า
อืมเขาสิบ่หนัก
เออไม้เปาะหรือไม้ปอนี่นะคะ มันก็ แต่ว่าเยื่อน่ะจะ
มีติดบ่
จะค่อนข้างเหนียวแหน่ แข็งแหน่เนาะ ก็จะบ่แม่นอั่นที่เพิ่นเฮ็ดขายกันดอกค่ะ แต่ว่าก็ ก็คือเป็นข้าวหลามได้ล่ะ นี
ก็ดูดี่บ่ล่ะเอาเนี่ยเอาอ้ย่างนั้นค่อยว่า
ออกแล ว โอ้ย ร้อนร้อนร้อน
เพื่อเขาบ่แน่น เขาบ่แน่น
อืม เอาครั้งแรกได้ส่ำนี้ก็ เฮ้อ อยากหัวเด้อบัดนี้ <laughs> มาติชมได้เด้อค่ะนี่เด้อ
ต้องเสีย
มาแนะนำหนูหนูหน่อยเด้อสิเฮ็ดกินครั้งต่อไป
แต่ว่ารสชาติบ่ต้องห่วงดอก
บั้งไม้ไผ่นี่เหลืออยู่เด้อค่ะต่อไปเดี๋ยว
ก้อย ก้อยให้ยายม่วนกินเป็นได้แม่เยี่ยมอร่อยวะ
มือเนี่ยอื่นอื่น
ต่อไปเดี๋ยวสิเฮ็ดสูตร สูตรใหม่อีกลองเบิ่งเนาะค่ะ
น้ำปัง
ผู้ใดมีอั่นสูตรเด็ดเด็ดมาแนะนำก็บอกกันได้เด้อค่ะ อันนี้หอม หอมความไหม้เนาะ มีความไหม้
สูตรรุ่นเมี่ยงแต่มันแก้วพร้อม
เอาแม่ซิมเบิ่งดูแม่ อันนี้สิเป็นอันลูกค้ารายแรกค่ะนี่ ซิมเบิ่งดูซิมเบิ่งดู
อ๋อ
คุณแม่
เมี่ยงแต่มันแก้วให้เบิ่ง
หอม
เอากินเลยกินเลย
หอม
โอ้อันนี้ฮ้อนๆอยู่เด้อค่ะนี่
หอม
สด สดจากเตา นี่นี่มีกรอบ อันนี้กรอบนอก นุ่มใน <laughs> สูตรข้าวเหนียวมูน เหลือบั้งข้าวหลามอยู่ เดี๋ยวสิเฮ็ดสูตรใหม่ลองเบิ่งอีกเนาะค่ะ นี่เผาก็ยังบ่ทันได้
เฮ็ดกินเลยสิดอก
เก่งปานใดก็เฮ็ดกินในครอบครัวนี่แหละค่ะ ลองเบิ่งเนาะ มาเล่าสู่กันฟัง ครั้งแรก เฮ็ดดู๋ๆก็สิเก่งขึ้นอยู่เดะเนาะค่ะเนาะ เอาแม่ซิมเบิ่งดู กินร้อนร้อนจั่งแซ่บ กินร้อนร้อนมันจะ
กินฮ้อน
คันว่าร้อนก็เอามาค้างมือได้อยู่เดะก็ได้
ทำไมแม่เขามันก็ฮ้อนเนาะ เออบีมากอันนี้มันก็ขาดอีกนะ
ดูเยื่อ
เอาเยื่อหยาบบ่
เยื่อเพิ่นเหนียวมากๆเลยนี่ หนาเนาะค่ะ
อ๋อ
เอาวางไว้เลย นี่บั้งที่สองค่ะ
เขาใส่ถุงยางมัดไว้ บางสอง
เดี๋ยวมัดแล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นเฮ็ดสูตรใหม่เบิ่ง ข้าว ข้าวเหนียวใหม่ค่ะ กำลังมัน
เงินมุ่นแต่มันแก้วนะ
เอาใบเตยมาใส่น้ำ
<laughs> ฮะ
สูตรไฟก็ถึงมันเขียว
ปัง ปัง
ป้าห่อนยันเขาแต่มันเขียว
<laughs> สูตรอัน
เอาใบเตยมาใส่น้ำ
สูตรมันม่วง
นี่มา เอาใบเตยใส่เขียว
ขาด มุ่นแล้วกินรส
เขาไม่แล้ว
จากสูตรแล้วเขาหนึ่งเขาดีๆจังมา ก็
เอาเจ้าเขามาแล้วมาเขียนเฮ็ด
แม่น ว่า เขานี่ก็ได้ว่าแต่อุ่นให้มันร้อน แต่มันร้อนก็คือใส่กะทิความหมายเขาโอ้ย
บั้งมันน้อยนะมันกรอกยาก คันใช้แบบข้าวเหนียวมูนที่ ที่บ่เละอะเนาะ
หอมบ่ได้กินเยี่ยม
อ้อยมันแตก
ยำมาแล้ว
เอามาเบิ่งทางนี้บาดนี้นี่เป็นจั่งใดล่ะแม่เอ๋ย
บ่ผ่านบ่ผ่าน
คุณแม่
เยื่อมันหนา
มันแตกบ่ลอย
เยื่อหนา
แตกแล้วก้อนนี้
ข้าวข้าวข้าวเหนียวมูนนั่น
ไปว่าเขามันบ่แตก
แกะ
มันบ่แข็งเนาะ
เขามันเหนียวบ่เหนียวเขามันบ่แน่น
อื้อเฮ็ดสูตรใดจั่ง
มัน
อ้อยเป็นน้ำ
ซี้
มุ่นแล้วโพดเลย
อ้อยมันเป็นน้ำ
คุณน่ะตัวปุ๊บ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 ออก
บ่ได้อ้อยบ่ได้หรอก บางทีทายหลายคน
เอาครั้งแรกเนาะบ่เป็นหยัง
เออ
มันพาไว้โพด
มาเลย
เราต้องเฮ็ดดู๋ดู๋
มันพาไว้ปวดมันเข่า
แต่ว่าไปเอาข้าวหลามนี่ก็
ผู้อื่นยังพาผู้อื่น
<laughs> หนักหน่วงอยู่
ต้องไว้ให้เดือน
<laughs> เฮ็ดดู๋บ่ได้ดอก
ว่าเขาไว้มันว่ากินว่าได้พัก
ดึงเจียออกมาถิ่มบ่
แข็งเนาะ
มันยำบ่อื่นบ่ลง
เอาเยื่อธรรมชาติกินได้ เอาเอากินหม้องใหม่ใหม่เบิ่งดูแม่
ออก
ยายมวน
โอ้ย
<laughs>
อ้อยเขาเขาบ่แข็งเลยเขาเละเลย
กินแบบใหม่ใหม่กินหม้องใหม่ใหม่เบิ่งมันจะ
มันติดอ้อยมันใส่น้ำหลาย
มันจะหอมบ่
หอมละมุนเลย
เอาไว้มันขามขึ้นบน
สงสัยอั่น
แม่อยู่ไปจังซี่แล้วไปจังซี่แล้วมัน
เราย่างอั่น
เลื่อนบ่ลุยสิครับ
มันดี
แม่ฉลามแดงสิ
เออขยับผ้าข้าว
มาบ่อยถามเขาอยู่
อื่นบ่ลง
นี่กรอบนอกนุ่มในเด้อบาดนี้ ลองผิดลองถูกมันแต่มามัน
มันกินตั้งโดนใหญ่จังเฮ็ดอีหยัง
มันจะขับลง
มันกะทิ
มันจะขับลง
หม้องใหม่ใหม่มันมันก็หอมเดะ
บ่แม่นอ้อย อ้อยมันแล้วน้ำห่อน้ำใส่ดูเด้อ
มันหอมแหม
เอาน้ำใส่ตอนเขาแล้วเขาพ่ออย่างแล้วมันมันได้เป็นใสไปเลยไหม
อืม
แบบรุ่นยังแล้วแบบนี้
เอาอันนี้ครั้งแรกแม
ยำลงไปนะมัน่สั่งลงไป
นี่อุ้ยหอม
เขาจากให้ก็
อุ้ยเบิดแสงไฟแล้วเด้อค่ะนี่
บ้านแล้ว
ย่างอยู่เป็น
เกี่ยวไม่ต่ำลงไปเกียร์ไม่ได้ขาดอีกแล้ว
พอสองชั่วโมงแล้ว
บ่ขาดไปนั่นบ่ขาดบ่ขาด
วิธีย่างเขาก็ยังบ่
เกียร์ไม่ได้ขาด
อืมเขาจำหัวกันเนาะ
ช่ำชองเนาะบ่ทันได้เก่งเห็นไหมคะ แต่เฮ็ดเฮ็ดกินเล่นๆเนาะค่ะ กิจกรรมในครอบครัว
ค่ะฝากเป็นกำลังใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Lucky สีชมพูให้นำเด้อค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกันเพียงส่ำนี้เนาะผิดพลาดประการใดก็ขออภัย ไว้เด้อค่ะถ้าท่านใดมีสูตรเด็ดเคล็ดลับในการเฮ็ดบั้งข้าวหลามดีๆก็แนะนำใต้คลิปได้เด้อค่ะแล้วเจอกันคลิปต่อไปขอบคุณมากสวัสดีค่ะ